มันมันคนละประเด็นกันที่รักประเด็นคือมีคนบอกว่าให้หอม
อ่า
รักเขาไหมเอาดีๆรักเขาเปล่า
รักเซ
รักมากไหม
แค่นี้
แค่ไหน
แค่นี้
ทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ
โอ้
รักมากกว่านั้นไม่ได้เหรอ
หัวใจมันก็มีอยู่แค่นี้อะ
ฮะ มี <laughs> คนบอกไม่สะดุด
ทุกคนครับ ไม่สะดุดใช่ไหมครับ
อืม
สะดุดค่ะเขาบอกสะดุดค่ะ
มันมามันเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตเหรอครับไม่สะดุดจ้าโอเค
อันนี้อันนี้ใช้ Wi-Fi หรือเปล่า
ใช่ ใช้ลิฟต์แบบไม่ติดสิคะ โอเคเนาะทุกคนถ้าไม่สะดุดกดหนึ่งมาค่ะ กดหนึ่งคือสะดุดหรือไม่สะดุดเมื่อกี้เขาบอกว่าสะดุดหรือไม่สะดุดนะ
สะดุดครับ
สะดุดกดหนึ่งมาค่ะ
อ้าวสะดุดเต็มเลย
ปกติค่ะ <laughs> ตกลงโอเคไหมอะสัญญาณได้ไหมคะทุกคนคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้ไหมครับทุกคน
สัญญาณโอเคเนาะดิฉันได้ปักหมุดไว้เดี๋ยวฉันจะมาพูดเรื่องคอลลาเจนกัมมี่นะคะแบบทานดีมากเพราะว่าวันนั้นไปออกรายการของพี่พี่ซานีปากต่อปากแล้วคือได้กินแล้วแบบ
ของพี่ซานิใช่ ได้ลองกิน
เฮ้ยมันมีคอลลาเจนที่มันแบบมันทานง่ายขนาดนี้เหรอมันแบบมัน feel เหมือนเราทานแบบเจลลี่แล้วมันแบบมันได้ประโยชน์จากคอลลาเจนเพราะว่ามันมีคอลลาเจนตั้งโอ้โห
ใช่ครับ
นี่ฮะหนึ่งพัน หนึ่งพันกรัมมาเนี่ยดูดิ เห็นปะ
หนึ่งพัน
ใช่ปะ
ใช่หนึ่งพันมิลลิกรัมครับ
ใช่ปะที่รัก
คือวันนั้นน่ะไปออกรายการที่ซานิใช่ไหมครับแล้วคราวนี้เหมือนเขาอ่ะได้ให้ลองทานใช่ไหมครับ
อืม อืม
แล้วมันอร่อยก็เลยแบบต้องต้องสั่งมาเพิ่มครับ
ใช่
ใช่
กินเล่นได้นะคะไม่เป็นอันตรายเลยเพราะร่างกายสามารถดูดซึมคอลลาเจนได้ถึง ห้าพัน มิลลิกรัม
ใช่ครับทุกคน
ใช่แต่ว่าเขาก็แนะนำเขาบอกว่าอะไรนะทานวันละสองสองสองชิ้นก็พอแล้วแล้วเราติดกระเป๋าไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเรากินแบบขนมอ่ะ
อ่า อืม
อืม
นี่ครับในในซองข้างในนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมขอแนะนำก่อนเลยว่าตัวนี้นะครับมันเป็นคอลลาเจน gummy ตรงตัวนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าแบบผมขอขายของนิดนึงเพราะว่ามันดีจริงๆผมอยากแนะนำทุกคนจริงๆนะครับ
อืม
ตัวนี้มันเป็นคอลลาเจน gummy นะครับขนาดสองเอ้ยสองหมื่นมิลลิกรัมนะครับ
ค่ะ
มันเป็นแบบมันมีไบโอตินนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็วิตามินซี
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็วิตามิน
อืม
บี สิบสอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ผมอยากแนะนำทุกคนจริงๆนะครับว่าตัวนี้มันกินแล้วดีจริงๆผมเลยเนี่ยก่อนจะกลับบุรีรัมย์นะครับผมอยากฝากตัวนี้ให้ทุกคนสักสักนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะเอามาแนะนำนะครับว่ามันดีของมันดีมากครับ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่
มันช่วยแบบทำให้แบบผิวเราดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่า
นั่นแหละ อ่ะมีแต่คนบอกอ่ะขายของให้เสร็จเขาจะรอเขาจะ
และที่ และและที่สำคัญนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้ผมขอแบบขอแบบแนะนำจริงๆเลยว่ามันดีจริงๆผม
สวยๆอืม
ผมชอบตรงที่มันเคี้ยวง่ายอะครับ ปกติเนี่ยเราทานได้วันละสอง สองเม็ดนะครับแต่ว่าจะทานมากกว่านั้นก็ได้ อยากให้ทุกคนลองซื้อไปกินดูจริงๆนะครับ มันดี มันทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆครับ
อืม ถ้าจะสั่งซื้อทำไงที่รัก
ถ้าสั่งซื้อนะครับ ซื้อตรงปักหมุดตรงนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เป็นสินค้า ที่ฟอร์ดจะกลับบุรีรัมย์นะครับ เป็นตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ที่ฟอร์ดจะกลับบุรีรัมย์เนี่ย ตัวนี้เลยนะ
เบิ้ลมาพี่เบิ้ลมา เบิ้ลปทุมราชมา
สวัสดีครับพี่เบิ้ลห้วยไร่
เขาชื่อเบิ้ลปทุมราช
<laughs> เอาเหรอครับ
เดี๋ยวเบิ้ลห้วยไร่อะไรล่ะ เล่นมุกไปอีก <laughs> นั่นเขาพี่ก้อง
เอาเหรอครับ
หอมก่อนอ่ะมีคนบอกให้หอมก่อนไม่งั้นเขาไม่ซื้อสินค้าเนี่ยอ่ะหอมก่อนให้ฟอร์ดหอมคุณแพรรี่ค่ะ
จริงเหรอครับ ถ้าฟอร์ดหอมแล้วทุกคนจะช่วย ทุกคนจะซื้อตัวนี้ไปกินไหมครับ
เอ้าตายละแก้มฉันมีค่าเป็นแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนขาเพื่อใดๆก็ตามเพื่อคอลลาเจน gummy ของเราแต่ว่ามันเป็นของดีจริงๆอยากให้ทานเพราะว่าคอลลา
อืม
บุยที่รัก
อะไรครับ
บ้านเบิร์นจะคิดถึงเธอมากเลยอ่ะฉันถูกบังคับเบิร์น
หกเจอกัน
จริงเหรอวันที่หกได้เจอเบิร์นอีกเหรอ
มาอีกแล้ว
พี่เบิร์นค่ะวันที่หกเจอกัน กินง่ายเหรอเคี้ยวง่ายกินง่าย อืม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยจริงนะคะ
อยากให้น้องฟอร์ดถ่ายลิปหลังสงกรานต์ค่ะ
ฮะ
อ่า มาแล้ว
ทุกคนคะสัญญาณปกติไหมคะ
ยังอยู่ไหมครับ
ทุกคนขาสัญญาณใดๆทุกอย่างปกติไหมคะ Say hello ทุกคนค่ะ
อืม
แพรรี่สายตาจะกลืนกินที่รักแล้วไม่ได้กลืนกินเลยค้างโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไลฟ์ไปไหลๆไปเลยไม่เป็นไรนะคะ
ครับ
เราคุยกันไปเรื่อยๆเลยเนาะน้องฟอร์ดหล่อมากครับสุภาพน่ารักขอโทษนะคะที่รักทุกคนขาพอดีมีปัญหาเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดนึงเนี่ยสะดุดรักไง
อ่า สะดุดรัก
มันสะดุดรักแหละมันก็เลยแบบ
ใช
สนใจเยล่ลี่มีน้ำตาลเยอะไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ
ไม่ครับ ตัวนี้ดีมากเลยครับผมอยากแนะนำให้ทุกคนลองจริง
มันดีตรงที่มันไม่มีน้ำตาลทานแล้วมันไม่ได้อ้วนค่ะอืม มาแล้วแหละเนี่ยอันนี้ดีแล้วเพราะว่า
ๆอ่าดีแล้วครับ
เพราะว่ามันเมื่อกี้ไปเชื่อมสัญญาณ ไวไฟ ค่ะทุกคนที่รักค่ะขอโทษทีมันก็เลยนิดนึงปกติและขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณค่ะนิดนึงเนาะ นี่แหละมันเหมือนความรักอ่ะใช่ป่ะ มันเหมือนความรักมันต้องมีอุปสรรคเนาะแล้วมันจะเป็นความรักก่อนมันจะเป็นความรักที่ราบรื่นมันก็ต้องมีอุปสรรคมาก่อนนั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนค่ะ
ใช่ครับ อ่า
สวัสดีเจหนูนะคะอืม
เป็นชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะได้มาไลฟ์ให้ทุกคนเห็นวันนี
ตอนนี้ได้แล้วค่ะขอบคุณพี่บุญทานข้าวทานปลากันหรือยังคะหนึ่งทุ่มแล้วนะทานข้าวทานปลากันด้วยดูเราไปแล้วก็
้
ที่เรามาแนะนำเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างที่บอกคือพออายุมากขึ้นน่ะ ร่างกายมันไม่ผลิตคอลลาเจนและพอ
ใช่ครับ
ร่างกายไม่ผลิตคอลลาเจนปุ๊บเรื่องผิวพรรณเรื่องใดๆมันก็จะแบบ ซอฟลงอ่ะเนาะเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรดูอีชัยมันเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเพราะว่ามันชอบขโมยไปกิน
อ่า ใช่
คือเขาว่าวันนั้นดิฉันไปถ่ายรายการปากต่อปากและดิฉันก็ขอพี่เจ้าของแบรนด์เพราะว่าดิฉันได้ทานในรายการแล้วฉันรู้สึกว่ามันมันทานแล้วมันมันทานง่ายอร่อยแล้วก็คือสรรพคุณมันมาแน่นมันมาเต็มก็เลยบอกพี่เจ้าของแบรนด์เขาชื่อพี่อะไรนะ
มันทานง่ายครับ ที่อะไรนะครับ
พี่อะไรนะ
พี่ออฟ
อ่าบอกพี่พี่ออฟว่าพี่ออฟหนูขอหน่อยหนูจะไปทานเพราะว่าช่วงนี้หนูทำงานทุกวันแล้วเวลาพักผ่อนหนูน้อย
พี่ออฟ อ่า ใช่ครับ แล้วจะบอกว่าพี่ออฟเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์ที่รู้เหมือนกินคอลลาเจนมาตลอดเขาดูดีมาก
แล้ว อืม
เหมือนเขาเหมือนเขาก่อนจะทำแบรนด์นี้มา เขาได้ทดลองมาแล้วว่าแบบมันดีจริงๆ เหมือนเขาได้ลอง
ผิวพรรณเขาดีมากเลยเนาะ
ใช่ครับเหมือนเขาได้ลองทานด้วยตัวเองมาแล้วว่าแบบว่ามันแบบเออเนี่ยของแบบนี้มันมีคุณภาพจริงๆนะ
มัน รู้เลยว่าคนผิวพรรณดีก็คือแบบมีออร่ามาก
ใช่ครับ
ก็เลยขอเขามาปรากฏว่าไม่ได้กินค่ะอีชัยขโมยกิน
เขา
อีชัยเขาส่งมาให้ดิฉันทานไม่ใช่ส่งมาให้คุณทานค่ะคุณชัยค่ะแล้วคุณก็คือเอาไปทานเอาไปทานไม่พอเอาไปให้เมียกินอีก
อะไรกินเองข้อเข่าผมก็ไม่ค่อย
อ่า
ไอเราก็หาไปเถอะว่าเอ๊ะคอลลาเจนมันนั้นที่เราขอเขามันไปไหนวะเพราะเราอยากเอาพกใส่กระเป๋าแล้วเวลาเราทำงานเราก็แบบมันกินได้ตลอดเลยและ
ดี
ใช
ก็มันไม่มีสารตกค้างนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องที่ว่ามันจะเป็นอันตรายเพราะว่ามันไม่มีสารที่เป็นอะไรมัน
่
feel เหมือนกินเล่นอ่ะเหมือนเรากินขนมเล่นกิน
อืม
เจลลี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ขนมนะคะมันคือคอลลาเจน
ใช่ครับ
มันคือคอลลาเจนที่เวลาเราทานเข้าไปแล้วมันจะได้สรรพคุณที่คอลลาเจนมันจะมอบให้กับเรา
ใช่
เท่านั้นเอง
คอลลาเจนมันทำให้คุณขาวขึ้นด้วยอ่า
นะ รู้จักอ่า D ดี เอช ซี หรือเปล่าเรา อืม
ดี เอช ซี ก็รู้เลยนะครับว่ามาจากประเทศอะไร
แบรนด์อะไรแบรนด์อะไร เออแบรนด์ D D ดี เอช ซี อ่ะญี่ปุ่นใช่ไหม
Visceral ดี เอ็กซ์ ซี คอลลาเจนรูปแบบ
อืม
gummy นะครับทุกคน
นั่นแหละ ลองเอาไปทานนะคะทานง่ายมากพกแบบติดกระโปรงกระเป๋าเนาะ
ไม่เห็นฟอร์ดเลยฟอร์ดไม่เข้ากล้องเลย
อืม ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงส่งข้อมูลมาด้วยค่ะพี่แป้งขาอยากเห็นชัยเข้าเฟรม ชัยอยู่ข้างๆนี้เองค่ะนี่ด้วยการกำลังขโมยกินคอลลาเจนของเราอยู
นะครับ คอลลาเจน gummy อ่ยู่
อืม
อร่อยมาก
อ่ะเนี่ยรอแล้วสรุปยังไง
อะไรนะครับ
สรุปยังไง ตัวเอง
เขาใคร
ตัว
น้องฟอร์ดกับบุรีรัมย์วันไหนคะ
ตัวเองจะหอมเขาหรือเขาจะหอมตัวเอง
พรุ่งฟอร์ดกับพรุ่งนี้ครับตีห้า
คล้ายเยลลี่เหรอใช่ค่ะเหมือนขนมกินง่ายมาก
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นขนมมันกลิ่นมันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆอยู่ในตัวเลยครับ
ใครเคยกินโยโย่ครับ นึกถึงโยโย่ไว้ครับโยโย่
นี่แหละ the feel ถ่ายรูปก็จะประมาณนี้เลย ก็คือแบบจะเวลาจะถ่ายรูปกันนางแต่ละรูปนะอืม ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงคะส่งข้อมูลมาด้วยค่ะ
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบสนใจกันมากเลยอ่ะ
ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่าผมอยากให้ทุกคนลองสั่งตัวนี้ไปทานดูคนละหนึ่งหนึ่งฟองก็ได้นะครับมันดีจริงๆ
อร่อยมาก
ใช่มัน
มันดียังไงคะ
มันดีขอบอก
แล้วเอาบังหน้าเขาทำไม
นี่นะครับ เนี่ย แพ็กเกจจิ้งมันจะเป็นอย่างนี้เออ
อื ม
เป็นคอลลาเจน gummy สองหมื่น มิลลิกรัมนะครับมีไบโอติน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็วิตามินซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็
หนึ่งซองสองร้อยเก้าสิบแปดสี่ซองเก้าเก้าเก้า
วิตามินบี สิบสอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้จะเป็น Visceral ดี เอ็กซ์ ซี คอลลาเจนรูปแบบ gummy นะครับทุกคน อยากให้ทุกคนลองสั่งไปทานดูแล้วจะบอกว่าจะติดใจ
อันนี้ช่วยเรื่องผม
อ่า อืมอ๋อตัวนี้มันช่วยเรื่องไอ้นั่นด้วยไบโอตินเนี่ยมันจะช่วยเรื่อง
ขนคิ้วขนอะไรพวกนี้
ขนขนมันจะทำให้ผมดกขึ้นอ่า
ดกดำ
หวานไม่ไหวขอบคุณค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ
ไหนครับพี่แป้งขอหน่อย
อืม ที่จริงมันต้องส่งให้แต่ทีแรกแล้วนะคะ
ได้ครับ
สวยน่ารักขอบคุณค่ะ ว่างๆมามาความขายเก่ง
อ่าเดี๋ยวจะบอกว่าซองนี้นะครับ <coughs> คุณเออซองนี้ครับราคาเข้าถึงเข้าถึงง่ายมากเลยครับหนึ่งซองนะครับราคาสองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับแต่ถ้าสี่ซองนะครับเอาไปเลยราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจนะครับใช่ตัวเนี้ยถ้าสั่งสี่ซองมันจะคุ้มเลย
ลดใช่ไหม ค่ะ
มันจะตกอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเอง
โอ้ยราคาดีมากอ่ะ
ใช่
อืม
ส่งฟรีนะครับในไลฟ์นี้
บริการส่งฟรีด้วยนะคะสนใจก็คือเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านซิเขาว่ายังไง
ไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องเลย
คอมเมนต์นี้
ไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องเลย
คอมเมนต์นี้คอมเมนต์ต่อไป
น่ารัก
นี่ไง
ราคาจ้าราคานะครับหนึ่งซองจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับแต่ถ้าเราสั่งสี่ซองอ่ะมันจะคุ้มกว่านะครับมันจะตก สี่มันจะตกสี่ซองนะครับมันจะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเฉพาะวันนี้ตอนนี้นะครับแล้วก็ สั่งในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ
อื
ใช่
มนั่นแหละค่ะ
ก่อนกลับบุรีรัมย์นะครับมีของดีมาฝากก็คือคอลลาเจนกัมมี่นั่นเอง
มันดีอย่างนี้นะคะ
ดีขอบอกขอบอกต่อเลยครับว่ามันดีจริงๆ คอลลาเจนกัมมี่
คุยกับเขาบ้างที่เราคุยกับ
ได้ครับ
เอฟ ซี ไป <coughs> เรียกพี่นัตตี้ส่งดาวสองร้อยดวง
อืมพี่นัตตี้ครับ
พี่นัตตี้
เนตตี้
อืมเขาชื่อพี่นัตตี้ค่ะ
ใช่ น่ารักค่ะเรียกพี่เนตตี้ถงดาวพี่เนตตี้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 
เรียกครั้งเดียวก็คือส่งเรียกหนึ่งครั้งส่งสองร้อยดวงนะคะเมื่อกี้นับไปนะคะพี่นัตตี้ค่ะว่าเรียกทั้งหมดกี่ครั้งก็ส่งเท่านั้นครั้งนะคะ น่ารักมากคู่นี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
น่ารักแพ็คคู่จริงๆไม่ได้
หอมได้ไหม ทำไม
ไม่ได้ครับ
เพราะ
ไม่ให้หอม
เอาเป็นแฟนกันทำไมหอมแก้มไม่ได้
ไม่ได้ไม่ให้หอมหรอก
เหรอ
อืม
ขอหอมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เอาคนพวกนี้จะกลับบุรีรัมย์แล้วอะ
ขอขอหอมได้แต่ขอกระเทียมก็ได้
เอา คืออะไรวะขอหอมขอหอมขอหอมไม่ได้แต่หอมหอมกระเทียมได้ เนี่ยแล้วก็ทำปากทำหน้าอ่ะงั้นหอมเขาทั้งนั้น เอาเร็วเร็ว เร็วเร็ว
สวยจังฮู้
มีคนคอมเมนต์อยู่ว่าให้หอมเนี่ย
ขอคำคมวันนี้ด้วยค่ะ
เร็วเร็ว
มีด มีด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 
นี่นี่นี่ อืม โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้เป่าที่รักดีๆ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
ไม่ต้องเป่าก็รักแล้วไม่ต้องไปเป่าเพื่ออะไรล่ะ
บุรีรัมย์นะครับ
อืม
น่ารักอ่ะ หอมแพรรี่หน่อยค่ะ
อาจจะดูความจริงใจอ่ะพรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าผมหอมคุณคุณจะสั่งคอลลาเจนกัมมี่ไหมครับ
เอ้าตายแล้ว <laughs>
อ่าคุณถ้าคุณถ้าคุณสั่ง
เดี๋ยวฉันสั่งเองก็ได้อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ถ้าคุณสั่งปุ๊บแล้วคุณบอกผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะหอมให้คุณดู โอเคไหมครับ
เออเขาก็สั่งกันตั้งหลายคนแล้วเท่านั้นแหละชายกดสั่งไปเลยทั้งนั้นน่ะ
ขอดูหน่อยครับขอดูสลิปหน่อยครับ
เอาตายถึงขั้นต้องดูสลิปเออ
ใช้ได้
ถ้าน้องกลับคงคิดถึงก็คงงั้นอ่ะ
เขาถามเขาถามแฟนคลับเขาถามเขาไม่ได้ ถามตัวเอง
ใช่ฟอร์ก็ฟอร์ก็คิดว่าคงก็คง
เพราะว่า